สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่สิบสาม สิบสามอะไรคะ สิบสามเมษา วันที่สิบสามเมษา สวัสดีวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะคะ แม่อ้อวันนี้ไม่ได้มาชวนปลูกผักค่ะ แต่วันนี้จะมาอวยพรปีใหม่นะคะ ขอให้เพื่อนๆที่อยู่ในช่อง YouTube ของแม่อ้อมีความสุขนะคะ โชคดีรับปีใหม่ วันนี้เป็นวันสงกรานต์วันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะอ่ะสวัสดีค่ะอาทำอะไรคะอ่าช่วงนี้โควิดนะคะ แม่อ้อกับอันอันก็ไม่ได้ไปไหน วันสงกรานต์เราอยู่ที่บ้านค่ะ
แม่
จ้าอันนี้เรามีกิจกรรมร้อยอะไรนะกำไรกำไรสวยมากเลยค่ะ ไหนดูสิคะ อันนี้แม่อ้อก็ร้อย มีอีกไหมคะ ไหนเอ่ย
มีเยอะเลย
ไหนคะโชว์หน่อยสิอ๋ออันนี้คือกิจกรรมของเรา อันนี้คืออะไรคะ
กำไร
กำไรที่น้องอันร้อยนะคะ นี่ค่ะ มันเป็นลูกปัด ลูกปัดเล็กๆ อันนี้ร้อยร้อยไปทำไมคะ
เอาไปไว้ขาย
จะขายเหรอคะ <laughs> จะขาย เส้นเท่าไหร่เอ่ย
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท อันนี้แม่อ้อซื้อมาแล้ว ขายเท่าไหร่คะอันนี้
ห้าสิบบาท
ขายห้าสิบบาท <laughs> โอเคค่ะ ก็วันนี้วันสงกรานต์ก็ไม่ได้ปลูกผักแต่ว่าวันนี้มาอวยพรนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของแม่อ้อด้วยนะคะ แม่อ้อชวนปลูก
ช่องแม่อ้อชวนผัก
อะไร ช่องอะไรนะคะ
แม่อ้อชวนปลูกผัก
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ
กดแชร์ กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ